เราจะได้เอาไปใช้ในวันมงคลต่างๆ
ไอ้บ้าเอ้ย
สักประมาณสี่ห้าหมื่นอย่างนี้ดีไหมครับ
แล้วก็แล้วก็ไม่รู้ว่าจะกินได้ไหม
นี่อยู่นี่ถังน้ำผึ้ง
You know, yeah.
คิดว่ามันอบอุ่นนะ
มีสองอย่างไอเดียแรกคืออะไรก็ได้ที่เป็นสีเขียว เพราะว่าปีนี้สีที่อยู่ในเทรนด์ผมเข้าใจว่ายังเป็นสีเขียวอยู่ แล้วอีกอย่างก็คือเราจะได้เอาไปใช้ในวันมงคลต่างๆ มันจะมีแบบวันไหนเหมาะกับสีเขียวแล้วก็เลือกของชิ้นนั้นไป อย่างที่สองก็คือเลือกซื้อลำโพงครับ เพื่อ อย่างนี้เลยครับ เวลาเรามาทำงานหรือเวลาเราไปที่ไหนก็ตามที่อยากจะสร้างบรรยากาศก็ใช้ลำโพงสำหรับพี่นะ
ไอเดียของขวัญวันวาเลนไทน์ของโปคือดอกกุหลาบครับ แล้วก็อันที่สองคือตุ๊กตา เพราะว่าวันวาเลนไทน์มันคือวันที่เบิกบานไปด้วยความสุขความรักอะ่ะแล้วคิดว่าดอกไม้หรือดอกกุหลาบเนี่ยมันคือตัวแทนของความรู้สึกดีๆอะเป็นสิ่งดีๆที่มันเบ่งบานอ่ะเออตุ๊กตาก็รู้สึกว่าคือเวลาที่เด็กหรือใครได้กอดตุ๊กตาคิดว่ามันอบอุ่นนะ
ให้ตัวเองแล้วก็ผูกโบค่ะ
ของขวัญวาเลนไทน์แบบฉีกๆนะฮะถังน้ำเพลิงครับเผื่อแบบความรักมันรุ่มร้อนจะได้เอาไปดับ อยู่นี่ถังน้ำเพลิงเห็นพอดี
ตอนแรกอะผมจะเหมาโลกใบนี้ให้เขา แต่ผมว่าโลกใบนี้ก็ไม่พอสำหรับคุณผมว่าต้องเป็นทั้งจักรวาลทั้งจักรวาลเนี่ยยังไงก็ไม่เท่าความรักที่ผมมีให้คุณหรอกครับ ไอ้บ้าเอ้ย
ผมพับช่อดอกไม้แล้วกันพับเป็นแบบตัวดอกไม้อะ you know yeah ที่มันเป็นดอกไม้แล้วก็ฟุบออกมาอันเดียวไปเลยฟุบทีเดียวเหมือนที่มันจะมีดอกกุหลาบในซีนหนึ่งของแฟนผมอะที่ผมพยายามจะให้มันแต่ผมไม่ได้ให้ก็ให้เป็นอันนี้แทนแล้วกันนี่ทำเองเลย
วาเลนไทน์ปีนี้นะครับผมคิดว่าผมจะซื้อดอกไม้ให้ครับผมแต่ไม่ใช่ดอกไม้ปกตินะครับเป็นดอกไม้เงินอ่าพูดแล้วเนี่ยทุกคนน่าจะชอบครับดอกไม้เงินสักประมาณสี่ห้าหมื่นอย่างนี้ดีไหมครับผม
ไอเดียเหรอครับให้เป็นเงินไปเลยอยากได้อยากได้อะไร
ใช่ไหม
เอาไปหนึ่งร้อย
เมื่อกี้เห็นมีหกบาทในกระเป๋า ของผมเหรอของขวัญวาเลนไทน์ผมทำช็อกโกแลตให้ดีกว่าใช่แต่ไม่รู้แล้วมันมันจะเป็นรูปอะไร
แล้วก็แล้วก็ไม่รู้ว่าจะกินได้ไหม
จะกินได้ไหมมันต้องกินได้เพราะมันเป็นช็อกโกแลตที่ไปซื้อมาแล้วก็มาทำเป็นเป็นรูปเฉยๆไงเออนั่นแหละก็เป็นช็อกโกแลตช็อกโกแลตที่ทำเองก็อยากทำให้เพราะว่าคิดไม่ออกจริงๆว่าจะซื้ออะไรแต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนมีไอเดียอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกพวกเราได้นะ
ได้ครับข้างล่างนี้เลยนะครับ